ขอทำการมัดรวบนิดนึงก่อนที่จะแถลงการนะคะ สวัสดีแม่ๆทุกคนนะคะ แล้วก็ทุกคนที่เข้ามาดูนะ เอ๊สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ขออนุญาตมาหน้าสดนิดนึง เพราะว่า วันนี้ไม่ได้ออกไปไหน มีความ หิวมาก ก็จะมาแถลงการแม่ๆหลายๆคนนะคะ ที่ติดตามจอยนะ แล้วก็เหมือน ซื้อขนม สำหรับคุณแม่หรือว่าซื้อพวกอาหารการกินตาม ตามจอยนะคะ หลายคนก็จะมีปัญหาคือ เหมือนกลัวเรื่องแป้งเนาะ จอยก็จะมาอธิบายให้ฟังว่าอาหารการกินสำหรับแม่ให้นมเนี่ยมันอะไรยังไง แต่ต้องบอกก่อนว่าจอยเนี่ยไม่ใช่นักโภชนาการนะคะ แต่ว่าเอาจากประสบการณ์ส่วนตัว ซึ่งก็มีลูกคนแรกเนาะ แต่ว่าจากประสบการณ์ส่วนตัวในที่นี้ก็คือเหมือนหลายคนถามเข้ามาว่าเออจอยกินยังไงทำไมจอยไม่อ้วนหรือแบบ ทำยังไงถึงไม่อ้วนนะคะ ตั้งแต่ก่อน ก่อนมีน้องและ ถ้าหลายคนเห็นเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าจอยเคยเป็นมนุษย์ที่อ้วนมาก เพราะว่าจอยขอ เช็ดเลนนิดนึง เพราะว่าจอยเป็นคนที่อ้วนมาตั้งแต่เด็กนะคะ ไม่เคยผอมเลย แล้วก็พอมี แล้วก็จอยมาออกกำลังกายแบบ หักโหมมากๆ อาหารการกินก็ผิดเพี้ยนมากๆ เพราะว่าจอยกินแต่ผักทุกวันเลย แล้วพอจอยกินแป้งปุ๊บจอยก็โยโย่ อันนี้ก็คือแบบก่อนก่อนจะเจอพี่โจนะ คือก่อนท้องนั่นแหละก็เราขอไม่พูดถึงละกัน เพราะว่านั้นก็เป็นการลดน้ำหนักแบบผิดวิธีเนาะ แต่พอมีน้องเนี่ย ตั้งแต่ตั้งแต่แต่งงานแล้วพออยู่กับพี่โจเนี่ยพี่โจเขาจะบังคับให้จอยกินแป้งก็คือกินข้าวกินคาร์โบไฮเดรตอย่างเงี้ยคือจอยเป็นคนที่กลัวมาก ตอนช่วงแรกๆที่กินอะเหมือนร่างกายเราไม่เคยได้รับแป้ง เพราะว่าเราหยุดแป้งมานานแล้ว เราไปกินแต่สลัดทำให้ร่างกายเราผอมซูบแล้วก็ไม่มีน้ำไม่มีนวลแล้วก็ผิวแห้งแล้วก็เหี่ยวมากนะคะ พอจอยได้รับแป้งเนี่ยหนึ่งเลยคือมันโยโย่ มันก็อ้วนขึ้น เออแต่ผิวมันก็เริ่มตึง จากนั้นเนี่ยจอยก็ใช้วิธีการแบบ คือจอยเป็นคนที่ออกกำลังกายหนักมากอยู่แล้วนะ ก็ ตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มลดความอ้วนประมาณ สามสี่ ปีแล้วแหละ จอยออกกำลังกายทุกวันนะคะ ก็วิ่งวันละห้ากิโลอย่างเงี้ย แต่พอช่วงที่มีน้องเนี่ย จอยก็ออกกำลังกายน้อยลงมาก เหลือแค่สามวันต่อสัปดาห์ แล้วก็ปกติจอยเล่นเวทหนักมาก แบบเล่นเวทแบบกล้ามเลยอะเออแต่พอมีน้องเนี่ยก็ใช้แบบทุกสิ่งทุกอย่างจะเบาลงมาก น้องจอยดูผอมกว่าเดิมมาก ใช่ใช่คือแบบผอมลงกว่าเดิมคือตอนท้องก็ผอมลงแล้วนะ แล้วหลังคลอดก็ผอมลงอีก ก็จะมาอธิบายนะคะ ก็แน่หลักๆเลย ตอนท้องเนี่ยทำไมมันถึงผอม หนึ่ง เรื่องการออกกำลังกายคือจอยออกอยู่แล้ว แต่ออกน้อยลงแต่ก็ผอม งงไหม เพราะว่าจอยว่ามันอยู่ที่เรื่องโภชนาการหรือการกินด้วย ตอนท้องพอเริ่มท้องปุ๊บเนี่ยจอยเริ่มกินอาหารที่แบบมันมีประโยชน์ คือเมื่อก่อนอะจอยอย่างที่บอกว่าจอยไม่กินข้าว ไม่กินแป้ง เพราะว่าจอยเก็บเก็บคาร์โบไฮเดรตไว้เป็นกินขนม เพราะจอยเป็นคนที่ติดขนมมาก คือไม่กินข้าวได้ทั้งวันทุกวันไม่กินได้แต่ต้องกินขนม อืม ซึ่งมันผิดนะคะ <laughs> ผิดเลยนะคะ แต่ตั้งแต่มีน้องเนี่ยจอยกลัวเรื่องเบาหวาน เพราะว่าเป็นคนที่ติดกินขนมแล้วก็เบาหวานขึ้นง่ายแน่ๆ ก็เลย ไม่กินขนมเลย กินแต่ผลไม้ ซึ่งจอยก็ถ้าเกิดแม่ๆที่ได้ติดตามจอยก่อนหน้านี้นะคะ คือถ้าถ้าได้ติดตามแบบมาสักพักนึงแล้วตั้งแต่ตอนช่วงจอยท้อง กลางๆเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าจอยไปตรวจน้ำตาลในเลือด แล้วก็พบว่าน้ำตาลในเลือดสูง แล้วก็เกือบจะเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์เนาะ เออ จอยก็เลยแบบเรื่องของหวานจอยก็เลยไม่แตะเลยนะคะ ลดลดลงมามาก ทีนี้จอยก็เลยแบบกินคลีน เออ จะบอกว่ากินคลีนแล้วมันก็ดีมาก เพราะว่ากินคลีนเนี่ยหนึ่งอาหารคลีนรสไม่จัด อาหารคลีนไม่หวาน อาหารคลีนไม่ได้ไม่ใช่เป็นแป้งที่แบบ แป้งขัดสีนะคะ อาหารคลีนคือแบบส่วนใหญ่จะเป็นแป้ง แป้งไม่ขัดสี อืม นั่นแหละ ซึ่งมันก็มีประโยชน์เนาะ แล้วก็จะบอกว่า แม่ๆหลายคนที่กินตามจอย แล้วก็ จอยลงโพสต์เกี่ยวกับร้านร้านที่จอยชอบไปซื้อใช่ไหมคะ ร้าน healthy ร้านแบบว่ารวบรวมพวกของ healthy วันนี้จอยก็ไปจัดมานะเยอะมากเลยเดี๋ยวจะมากินให้ดู อืม ทุกคนก็ไปแล้วก็บอกเขาว่าขอเมนูที่ไม่มีแป้ง ซึ่ง ยาก การที่เราจะกินอาหารให้ครบห้าหมู่เนี่ย หนึ่งในนั้นคือคาร์โบไฮเดรตหรือแป้งนะคะ แต่ว่าแป้งที่จอยแนะนำอ่ะก็คือเป็นแป้งโฮลวีตหรือแป้งที่มันไม่ขัดสีเนาะ อืม นี่พูดไปด้วยแล้วปั๊มนมไปด้วย อืม ก็เป็นแป้งไม่ขัดสี แล้วก็เหมือนคือจะอธิบายว่าสามารถถ้าเกิดใครที่ซื้อตามจอยนะคะ ก็ซื้อกินแป้งได้ คือแม่ให้นมสามารถกินแป้งได้ แต่ว่าถ้าหลายคนแบบบอกว่าเฮ้ยเคยเจอข้อมูลว่าไม่ควรกินแป้ง เพราะว่าเด็กอาจจะมีอาการแปลกๆ เช่น เออ มีถ่ายเป็นเลือดหรือว่าเด็กมีอาการร้องไห้แบบผิดปกติ อันนั้นน่ะมันอาจจะเป็นอาการที่เด็กแพ้แป้งสาลีนะคะ อืม ก็แล้วแต่เด็กนะ คือการที่แม่ทุกคนน่ะ กินอาหารทุกชนิดอ่ะ คือเราสามารถกินได้ ในปริมาณที่มันพอดีนะ แล้วเราต้องคอยสังเกตอาการลูกด้วย แต่อย่างส้มอย่างเงี้ยจอยไม่กินเลย เพราะว่าส้มเนี่ยมันจะไปรบกวนระบบกระเพาะระบบย่อยอาหารของเด็ก กะหล่ำ ก็จะไปช่วยมันจะไปเพิ่มแก๊สในกระเพาะเออแต่ว่าอย่างแป้งอย่างเงี้ยเรากินได้ เพราะไม่ไม่งั้นน่ะต่างชาติอ่ะ คนแบบฝรั่งเขาจะอยู่กันได้ยังไง เมืองเขามีแต่พิซซ่า เมืองเมืองเขามีแต่แป้งสาลีทั้งนั้นเลย เมืองเขาไม่มีข้าวเขาจะอยู่กันได้ยังไงนะคะ ก็คือกินได้ แต่ว่าเราต้องดูคอยดูพฤติกรรมลูกว่าเออมีการแพ้ไหมซึ่งน้อยมากที่จะแพ้นะ อืม มันก็จะมีเหมือนกันแหละเด็กที่แพ้แป้งสาลีแต่ก็น้อย อย่าง J O อ่ะ ก็ไม่แพ้แล้วก็ได้รับการตรวจทำ skin test เรียบร้อยแล้วว่า J O ไม่แพ้อาหารอะไรสักอย่างเลย J O กินได้ทุกอย่างนะคะ แม่จอยน้ำหนักเท่าไหร่คะ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเก้า ห้าสิบ ค่ะ คือน้ำหนักไม่ได้ไม่ได้น้อยนะ แต่ว่า ตัวเล็ก อืม เหมือนรูปร่างมันก็ลงอะ่ะ แล้วก็จอยปั๊มนมตลอดทั้งวันนะคะ อาหารการกินของจอย เรื่องขนม ถามว่าจอยกินไหมแต่จอยจอยกิน แต่จอยจะกินเป็นขนมประเภทนี้ค่ะ นี่ขนมที่จอยกินนะ เนี่ยอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันเป็นข้าวโอ๊ตไส้เผือกแปะกวยลูกตาลนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นข้าวโอ๊ตผสมเนื้อมันม่วง เดี๋ยวจอยจะแกะชิมให้ดูเลย อันนี้จอยซื้อจากร้านสุขภาพนะ เป็นร้านที่จอยซื้ออาหารคลีนตลอดเลย แล้วก็จอยอ่ะกินกินคลีนก็คือกินข้าวร้านนี้นะคะ เนี่ยอย่างอันเนี้ย อันนี้เป็นของ แบรนด์สุขนะคะ ก็คือจะบอกว่าร้านสุขภาพเนี่ย ชื่อร้านนะคะ สุขภาพ เขามีเมนูคลีนก็คือมีพวกขนมคลีนคลีนแบบนี้นะคะ แล้วก็มีกับมีพวกข้าว ซึ่งหลายแบรนด์มาก พวกแบรนด์แบบ เออ Brown Sugar แล้วก็แบรนด์แบบที่เป็นแบรนด์กับข้าวคลีนอะ่ะ ก็คือเขามีเยอะมากจริง นี่ อันนี้เป็นไก่ย่างสมุนสมุนไพร พวกไก่อะไรอย่างเงี้ย จอยก็กินที่เป็นอกไก่หรือปีกินที่มันไม่ใช่มีไขมันเยอะนะคะ อ่ะ ไม่น้อยแต่ดูผอมมากเวอร์ อุ๊ย คุณขวัญ ให้นมทานอาหารพวกนี้ได้ไหมคะ คุณจอย ทานได้ค่ะ คือให้นมเนี่ยสามารถทานได้ ปกตินะ คือ การให้นมลูกเราต้องกินให้มันหลากหลาย ช่วงแรกๆ ตอนช่วงสามเดือนแรกอาจจะกินแบบอย่างจอยอย่างเงี้ย ช่วงสามเดือนแรกจอยจะกินเป็นพวก เอ่อ แกงเลียงอะไรอย่างงี้เพื่อเพิ่มปริมาณน้ำนมนะคะ แต่ว่าหลังๆมาเนี่ยเริ่มกินหลากหลายแล้ว แล้วเราก็ต้องคอยดูว่าลูกแพ้หรือเปล่า มันจะมีอาการบ่งบอกอย่างเช่นถ่ายเป็นมูกเลือดหรือว่า มีอาการแบบ ร้องไห้ผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างอันนี้นะคะที่จอยซื้อมาเป็นข้าวโอ๊ตผสมเนื้อมันม่วง ไส้มันม่วงเม็ดบัว จะบอกว่าข้าวโอ๊ตเนี่ยมันมีส่วนช่วยในการเพิ่มปริมาณน้ำนม คือเราก็ต้องดูingredient แต่ละอย่างเนาะ เออ จอยก็เลยแบบ เอ้ย จัดมาลองดูซิ จะลองให้ดู แล้วก็แป้งก็กินแป้งที่มันกินได้ค่ะแป้ง แต่ว่ากินแป้งที่มันแบบ เหมือน ไม่ขัดสีดีกว่า น่ากินมากเลย นี่นะคะ เป็นมันม่วง คือแบบไส้เขาชัดเจนมาก คืออาหารคลีนนะมันจะแบบ กินคลีนแล้วแบบชีวิตจะดีนะคะ มันจะไม่อ้วนมาก มันมันมัน เหมือนได้กินมันม่วงเลย แล้วก็ไม่หวานมาก เหมือนเขาไม่ใช้น้ำตาล เขาจะใช้ความหวานจาก อย่างอันนี้เป็นมะพร้าว แล้วก็ข้างในเป็นไส้มันม่วงที่ ใหญ่มาก นี่นะคะ มันม่วง แล้วก็แป้งอ่ะ เป็นแป้งข้าวโอ๊ต คือเป็นข้าวโอ๊ตผสมมันม่วง ซึ่งข้าวโอ๊ตมันทำให้แบบเพิ่มปริมาณน้ำนม แล้วก็มันก็ช่วยเพิ่มปริมาณน้ำนมด้วย งาน บี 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 จะจัดอีกทีเดือนน่าจะกรกฎานะ ถ้าจอยจำไม่ผิด นี่นะคะ ก็ อร่อยสำหรับแม่ที่แบบอย่างจอยอย่างเงี้ย เป็นคนที่ขาดขนมไม่ได้ ต้องกินขนมตลอด จอยก็เลือกกินพวกขนมคลีนนะคะ เพราะส่วนใหญ่เขาจะใช้แป้งที่มันไม่ขัดสี ก็รู้เรื่องเนาะ หลายคนน่ะ กินตามจอยแล้วก็ ไลน์ไปหาที่ร้าน แล้วก็บอกว่าขอขนมที่ไม่มีแป้ง <laughs> ไม่มีนะคะ แต่ว่าขนมส่วนใหญ่จะเป็นแป้งที่แบบไม่ขัดสีนะ อันนี้เป็นเผือก เผือกเม็ดบัว เอ้ย ใช่ไหม เอ้ย เผือกแปะก๊วยนะคะ นี่ เผือกแปะก๊วย ตรงตัวนี้มันเป็นข้าวโอ๊ตนะ เราก็กินข้าวโอ๊ตได้ แต่อาหารคลีนอะต้องไม่คาดหวังว่ามันจะหวานมากนะ คือ เป็นขนมที่ไม่หวานมาก เครื่องปั๊มนมตอนนี้ที่จอยชื่นชอบนะคะ ก็จะเป็นของ Attitude Mom สามรุ่นเลย ซึ่งตอนนี้แบตหมดทั้งสามรุ่นเลย คือจอยไปผจญภัยมามาก ก่อนหน้านี้ไปต่างจังหวัด แล้วก็แบบ ผจญภัย นี่ก็ชาร์จอยู่แล้ว อันนี้คือลงมาข้างล่างก็ชาร์จอยู่ข้างบนหมดเลย ก็ต้องใช้เป็นเครื่องอื่น ซึ่งตอนนี้เจ็บนมมาก <laughs> รู้เลยว่า ไม่มีอะไรแทนที่ Attitude Mom ได้จริงๆ เจ็บนมมาก ใช้เครื่องไหนก็เจ็บนม หรืออาจจะเป็นเพราะว่าจอยมีปัญหาเรื่องแบบเออเป็นคนที่หัวนมสั้นด้วยก็ ใช้อะไรก็จะมีปัญหา โอเค จบไปกับขนมผสมข้าวโอ๊ต มาดูอันนี้ ที่จอยกินอีกก็จะมี แซนด์วิชนะคะ อันนี้เป็นของครัวหมีมีหม้อ เผื่อใครจะแบบเออไปสั่งกับที่ร้านสุขภาพนะคะ ก็สามารถสั่งได้ เนื้อเยอะมาก เนื้อเยอะมาก ข้างในอ่ะมันเป็นแบบอกไก่เลย แล้วแป้งอันนี้นะคะ เป็นเป็นขนมปังโฮลวีต อย่างที่บอกว่าแป้งกินได้ แต่ก็กินให้เป็นแบบโฮลวีต เป็นแบบสุขภาพไม่ขัดสีนะคะ คือเราก็ไม่รู้จะกินยังไง เพราะว่ามัน หนาแน่นเวอร์จริงๆ ยิ่งใหญ่มากอ่ะ นี่คือเนื้ออกไก่แล้วแบบไข่แดงตุ้มมาก สั่งได้นะคะ เพราะว่าที่ร้านมีบริการจัดส่งด้วยเนี่ย เป็นแป้งโฮลวีต เป็นแป้งผสมธัญพืช ก็ดีต่อสุขภาพ แล้วก็สารอาหารก็ดีมากด้วย เป็นไก่พริกไทยดำนะคะ อร่อย ถ้าใครแบบอยากกินตอนนี้เลยก็สั่งได้เลยนะ เพราะว่าจอยให้ แฟนเพจร้านไว้ที่หัวคลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถกดเข้าไปดูได้ เพราะว่าเขามีเมนูอาหารคลีนค่อนข้างเยอะเลยแหละ คือมีแบบทั้งขนมทั้งอาหาร เห็นน้องเจโอกินเก่ง พี่จอยมีสต็อกบ้างไหมคะ มีค่ะ มีสต็อกเยอะเลย เพราะว่าพี่ก็กินเก่งเหมือนกัน ลูกกินเก่งแม่ก็กินเก่งนะคะ เพราะว่า คือกินเยอะอะ น้ำนมก็จะเยอะตาม ขนมอีกอย่างที่จอยชอบกินที่ร้านนี้นะคะ เป็น เป็นข้าวพองอบกรอบ อบใช้การอบนะคะ ไม่ใช่การทอด เห็นไหมขนมเขาจะเป็นแนวๆแบบธัญพืช เป็นขนมแบบแนวๆอย่างเงี้ย อืม อันนี้รสโนริสาหร่าย แคลทั้งหมดก็แค่ร้อยเจ็ดสิบอะ คือกินหมดถุงนี่ก็ยังไม่อ้วนอะ จะให้ดูลักษณะ นี่คือแบบมารีวิวของกินให้ดูเพราะหลายคนอะถามจอยเยอะมากว่าจอยกินอะไรบ้าง อยากรู้ว่าคุณแม่กินอะไร นี่นะคะ เป็นข้าวพองที่มีสาหร่ายอยู่ อร่อยมากกรอบ แม่ๆคนไหนที่ชอบกินเลอะไรเงี้ย กินขนมถุงอ่ะ กินอันนี้ได้ คลีน มีเคล็ดลับผิวขาว เคล็ดลับคือจอยกินเป็นคนที่กินผักผลไม้เยอะมาก แล้วแบบ บ้านจอยเป็นคนผิวขาวทั้งบ้านอยู่แล้วด้วยก็เลยแบบ เหมือน ก็กินผักผลไม้เยอะทั้งบ้าน ก็เลยขาวเลย พ่อจอยขาวมากเลยค่ะ ถ้าใครเห็นพ่อจอยจะไม่สงสัยเลยว่าทำไมจอยขาว พ่อจอยขาวมาก โอ้ยไก่แน่นมาก นี่ และที่คือเขามีเยอะ ลองเข้าไปดูในแฟนเพจของทางร้านนะคะ ร้านสุขภาพ เขามีเยอะ เยอะมาก แล้วก็จอยสั่งขนมกับเขาตลอด เพราะว่าขนมเขาเป็นขนมคลีน ที่แม่ให้นมก็สามารถกินได้ อันนี้เป็นอัลมอนด์ นี่เป็นเม็ดบัว ก็ ลองไปสั่งกันดูได้เนาะ ถ้าใครมีคำถามเกี่ยวเรื่องอาหารการกินก็สามารถถามได้นะ อันนี้ก็มาให้ดูแล้วก็มาแถลงการด้วย เพราะว่าหลายคนก็เข้าไปที่ร้านแล้วบอกกับทางคุณชมพูว่า แบบว่าขอแบบไม่มีแป้งเนาะ เพราะว่าหลายคนก็กลัวการกินแป้งว่ามันจะส่งผลต่อลูกไหม ก็ อยากให้ คือกินให้มันหลากหลาย แล้วก็คอยดูว่าเออเขามีพฤติกรรมยังไงนะคะ เด็กบางคนอ่ะ ก็จะมีการแพ้แต่มันก็จะมีอาการแสดงให้เห็นเลย วิธีแก้ก็คือหยุดกินแค่นั้น พี่จอยได้ศัลยกรรมไหมคะ ไม่ได้ศัลยกรรมเลยค่ะ ทั้งหน้าคือแบบหน้าอย่างนี้เลย ไม่เคยโบท็อกเลยนะ ไม่เคยโบท็อก ไม่เคยฉีดฟิลเลอร์ ไม่เคยทำอะไรเลย ทำอย่างเดียวก็คือจัดฟันนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนเด็กๆอ่ะ จอย ฟันเหมือนแบบมีเขี้ยวขึ้นมาข้างหน้าสองอัน แล้วถ้าไม่จัดฟันอ่ะ ไม่ดึงเขี้ยวลงอ่ะ มันก็จะเป็นร้อนในอยู่ตลอดตรงเนี้ย มันเสียดสี จอยก็ดัดฟันอย่างเดียวนะคะ ตาก็ไม่ได้ทำ แต่ว่าข้างเนี้ยติดเป็นสติกเกอร์เห็นไหม สติกเกอร์ติดตาสองชั้นน่ะ เพราะว่าบางทีมันแบบ มันชั้นตาไม่เท่ากัน เราก็จะอยากสวยนิดนึงนะคะ แต่ว่าเรื่องแบบโบทงโบท็อกเสริมจมูกทำคางไม่ได้ทำเลย ฉีดผิวก็ไม่ได้ฉีด เวลาเข้าสปาหรือคลินิกทีทำอย่างเดียวคือนวดหน้า อืม นะ หลายคนถามมาเยอะเหมือนกัน แล้วก็จะมีแอบแอบถามมาใน message เงี้ยแบบกลัวคุณจอยแบบโกรธหรือเปล่าถามเรื่องศัลยกรรมก็ไม่โกรธนะคะ เพราะว่าก็จะมีคนถามอย่างเงี้ยตั้งแต่ตั้งแต่เด็กแล้วว่าแบบเออน้องศัลยกรรมไหม ไม่ได้ศัลยกรรมนะ โอเค หลายคนจะคิดว่าทำจมูกใช่ไหม เพราะว่าแบบมันมีทรง แต่ว่า เออพ่อจอยเป็นคนจมูกโด่ง แล้วก็พ่อจอยทรงจมูกสวย ส่วนแม่ก็ทรงจมูกสวย แต่ไม่โด่งมาก จอยก็เลยได้ครึ่งครึ่งกลางๆ คือพ่อโด่งมากเลยนะ ของจมูกพ่อ แต่จมูกแม่ไม่โด่งมาก คือโด่งไม่เท่าจอย จอยก็เลยได้ ได้แบบเหมือนลบกัน พ่อกับแม่บวกกัน ลบกัน แล้วก็ได้มาเป็นจอย ได้เป็นจมูกจอย จมูกคือจอยมีฝาแฝดค่ะ จมูกของจันเนี่ย ก็จะคล้ายๆกัน แต่เขาจะมีหยดน้ำนิดนึง โอเค ก็วันนี้ก็มาแถลงการแล้วก็มากินให้ดูนะว่าอะไรบ้างที่ที่จอยกิน ระหว่างให้นม นี่ก็ปั๊มนมอยู่ อืม อืม นี่คือเนื้ออกไก่ เยอะมาก ก็กินเยอะ เป็นคนกินเยอะอยู่แล้วด้วย แล้วยิ่งให้นมลูกก็ยิ่งกินเยอะ ก็มาแนะนำนะคะ อธิบายแม่ๆทุกคน โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย
คนเข้ามาดูด้วย